สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ทำตามคำเรียกร้องของสมาชิกท่านหนึ่งที่อยากให้ นำเหรียญ M16 รุ่นแรกของหลวงพ่อแพร เนื้อทองแดงนะครับ มาแยกบล็อกให้ดู ว่า แต่ละบล็อกดูยังไง M16 เหรียญนิยมของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 13 เฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่นิยมมาก แล้วก็มีประสบการณ์ ค่อนข้างเยอะนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 บล็อกเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ ก็จะมีบล็อกธรรมดาก็คือบล็อกทองแดง 2 ก็คือบล็อกนวะ 3 ก็คือบล็อกเงิน พอผมบอกได้เลยว่าเมื่อดูคลิปจบ คุณจะดูและแยกบล็อกเนื้อทองแดงเป็นแค่ 3 วินาทีครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนมันดูยังไงฮะ เริ่มที่บล็อกทองแดงก่อนคือบล็อกธรรมดา นี่คือบล็อกทองแดงนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมา ให้ทุกท่านดูบล็อกทองแดง จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ครับ เป็นติ่งเล็กๆเกินอยู่ตรง ขอบเหรียญตรงข้ามกับคอหลวงพ่อ อันนี้คือบล็อกทองแดงจะมีเนื้อเกินตรงนี้ นะฮะ ดูง่ายๆ แค่นี้ครับบล็อกทองแดงดูแค่นี้ 2บล็อกนวะดูยังไง หยิบเหรียญขึ้นมา จุดที่1ต้องดูเลยคือนี่ ตรงจมูกตรงข้ามจมูกหลวงพ่อ หากจมูกหลวงพ่อจะมีจุดกลมๆเล็กๆคล้ายๆเม็ดไข่ปลา จุดที่1นะครับ จุดที่2จะอยู่ตรงนี้ครับ จุดที่2จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยผมให้ดู จะอยู่แถวนี้ครับ เป็นจุดไข่ปลา บล็อกนวะจะมีจุด2จุดนะครับหนึ่งที่จุดที่1คือตรงนี้ จุดที่2คือตรงนี้ ถ้ามี2จุดนี้คือบล็อกนวะเลย ง่ายครับ บล็อกสุดท้ายคือบล็อกเงินหยิบขึ้นมา อย่างแรกที่ต้องดูคือ เส้นข้างหลังหลวงพ่อเนี่ยฮะจะมีเส้นวิ่งยาวเห็นไหมครับ เส้นนี้นี่ แป๊บนึงนะฮะ นี่ครับ เส้นนี้ วิ่งยาวมาเลย วิ่งยาวมาเลยนี่คือเส้นของบล็อกเงิน เส้นนี้ต้องมีทุกเหรียญต้องคมครับ เส้นของบล็อกเงินนี่ ฮะ เส้นยาว จุดที่2ที่ผมใช้ดูก็คือ ตรงนี้ขอบเหรียญตรงนี้จะมีเนื้อเกิน ติดกับ เขาเรียกว่าติดกับองค์หลวงพ่อครับจะมีเนื้อเกินทางขอบเหรียญนี่ฮะ ก็เล็กๆจุดที่3ของบล็อกเงินก็คือในใบหูหลวงพ่อจะมีเม็ดกลมๆนี่คือวิธีดูบล็อกเงิน ง่ายไหมครับ ถ้าหยิบขึ้นมา3วิรู้เลย บล็อกทองแดงหยิบขึ้นมาปุ๊บ เห็นเนื้อตรงนี้คือบล็อกทองแดงครับเนื้อเกินตรงนี้บล็อกทองแดงดูแค่จุดเดียว บล็อกนวะหยิบขึ้นมาปุ๊บ เห็นเม็ดกลมๆตรงนี้เม็ดไข่ปลาเม็ดที่1กับเม็ดที่2ตรงนี้ คือบล็อกนวะเลยครับ นะฮะ เหรียญที่3หยิบขึ้นมาบล็อกเงินเอียง เอียงครับเห็นเส้นเห็นไหมฮะเส้นวิ่งยาววิ่งยาว ในร่องในใบหูมีเม็ดไข่ปลาฮะ ตรงองค์หลวงพ่อติดขอบเหรียญมีเนื้อเกินนี่คือบล็อกเงินดูง่ายครับด้านหลังพิมพ์เดียวกันหมด ด้านหลังพิมพ์เดียวกันหมดครับ พิมพ์เดียวกันทุกเหรียญ ด้านหลังไม่ต้องไปดูครับถ้าจะแยกบล็อกไม่ต้องดูด้านหลังเพราะด้านหลังเหมือนกันหมด เหมือนกันหมด เหมือนกันหมดทุกเหรียญ ทุกบล็อก ให้เราดูแค่ด้านหน้าในวิธีแยกบล็อก ส่วนจะดูแท้ดูเก๊ให้เรามาสังเกตธรรมชาติของเหรียญปั๊มอีกทีหนึ่งนะฮะ ดูความคมแห้งของลบผิวลมดำ นะฮะดูขอบตัด ขอบตัดจะต้องเป็นยุคปีหนึ่งกว่านะฮะ ครับ ขอบตัดจะต้องเป็นเหรียญยุคปีหนึ่งกว่า จะชัดกว่า นี่ครับขอบตัด บล็อกนวะก็เหมือนกัน นะฮะขอบตัด ต้องเป็นแบบตัดฉีก ขอบตัดของเหรียญยุคปีหนึ่งกว่าเลยครับขอบธรรมดา หูเหรียญ จะต้องไม่ใหญ่ไม่กว้างครับหูเหรียญ ต้องไม่ใหญ่ไม่กว้าง เจาะหูเหรียญธรรมชาตินะครับ นะครับ นะฮะหูเหรียญเจาะธรรมชาติมีรอยปิ้น นะครับ ขอบตัด ดูง่ายๆแค่นี้เลยเหรียญ16ดูง่ายครับแยกบล็อกก็ง่าย สังเกตรมดำจะต้องแห้งแห้งเข้าไว้ครับรมดำไม่ใหม่ ไม่ออกม่วงๆรมดำต้องดำๆแห้งๆถ้าผิวที่ไม่เคยสัมผัสเลยก็จะออกลุ้งๆนิดๆแต่ลุ้งต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ลุ้งแบบเหมือนจงใจให้ขึ้นลุ้ง นะครับ นี่ผิวรุ้งๆถ้าแห้งๆดำๆเลยก็จะเป็นเหมือนเหรียญนี้ แห้งๆเก๋ดีนะครับเหรียญ M16 เก๋ดี ให้สังเกตธรรมชาติดูธรรมชาติเหรียญไว้นะครับ โอเคครับ ง่ายๆวิธีแยกบล็อก ก็วันนี้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนรับชมแล้วก็คงจะแยกเป็นถ้าสงสัยตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้ครับเดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ